บังเอิญว่าตอนเนี้ยแถวเนี้ยมันมีไอติมเราไปดูกันว่าเป็นไอติมอะไร ก็พี่เขาเปิดมาแล้วก็เกือบเจ็ดสิบปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราจะต้องมากินก็คือ นี่เลยเจ๊นกปิ้งย่าง เรามาร้านนี้นะ เป็นร้านหมูย่างเจงกิสถาน ใครที่มาที่จันทร์จะต้องมากินปิ้งย่างที่นี่ด้วย รู้สึกว่าร้านเขาจะติดในวงในนะ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in.
ตอนนี้นะก็อยู่ในช่วงที่เราจะกินแหลก เราตอนนี้เราอยู่ที่ริมน้ำจันทบูรณ์นะ บังเอิญว่าตอนนี้แถวเนี้ยมันมีไอติม เราไปดูกันว่าเป็นไอติมอะไร ตามมา คือไอศครีมตาจรวดเขาก็มีหลายรสชาตินะ อยากรู้ไหมเป็นแท่งเป็นหลอดหรือเป็นอะไร
อยากรู้อยากรู้
เปิดนะ นี่แหละ อยากกินรสอะไรมีหลายรสชาติ ของพี่เขาจะมีถั่วดำกาแฟส้มกระกำไฮไลท์คือทุเรียน
อ๋อคือมันเป็นแท่ง
เป็นแท่งค่ะ เป็นแท่ง
โอเค
ก็พี่เขาเปิดมาแล้วก็เกือบเจ็ดสิบปีพอขอสั่งก่อนเลยกันพออยากกิน เอาเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ เดี๋ยวกินให้ดูก่อน นี่รสข้าวเหนียวดำแค่สิบสองบาทเอง กินแล้วนะ อืม อร่อย มีข้าวเหนียวจริงๆ ให้ดูเลย เห็นไหมหวานกลมกล่อมอร่อย
ก็เป็นอีก signature หนึ่งที่
ที่มาจันทร์ก็ต้องกิน คือร้านนี้อยู่ที่ชุมชนริมน้ำ มีหลายรสชาติ เดี๋ยวเปาจะซื้อไปฝากที่บ้านด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราจะต้องมากินก็คือ นี่เลยเจ๊นกปิ้งย่าง ไฮไลท์ของเขาคืออันนี้นะ แต่เดี๋ยวจะกินให้ดู แล้วก็มันจะมีน้ำจิ้มต่างๆ คือน้ำจิ้มเขาอะเด็ดมากเลยชอบ แล้วก็มันจะมีนี่เลย ตามมาดู คนไหนที่ยังไม่เคยกินอะมากินที่นี่เลย มันเป็นพวกปลาหมึกอาหารทะเลแห้ง น้ำจิ้มผสมได้ น้ำจิ้มเด็ดๆเลยนะนี่ แต่เราต้องกินผสมซีฟู้ดผสมรสเผ็ดหวาน
มาที่นี่ก็ต้องมากิน
ใช่ เพราะมันเด็ด
อยู่แถวไหนครับ
ตอนนี้เปาอยู่ที่ตลาดน้ำพุ ตรงนี้จะเป็นตลาดสด ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมาซื้อของกัน แต่ตอนเย็นก็คือจะเป็นร้านแบบนี้ขายของกัน แล้วเดี๋ยวไปดูตอนเปาชิมให้ดูแล้วกัน ต้องชิมก่อนนะคะ
ไปแล้ว
ลองหักกินเลยอ้าปาก
ยอดเรื่องชิมหน่อยบอก
เป็นไงคะเฮีย
อืม
ร้อนๆเลย
โดยงานร้อนๆเพื่อจะได้ติดกับปลาเราสั่งไว้แล้วที่นี่ขายห่อสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยเหมาะสำหรับไปฝาก
อืม ความจริงร้อย เป็นของฝาก
อ่าของฝากนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามเอ่อจังหวัดต่างๆได้
มันคืออะไรคะเฮีย
อันนี้คือเขาเรียกอะไรปลาแผ่น
ปลาหวานทรงเครื่อง
ปลาบาททรงเครื่องคือจริงๆอ่ะเพื่อนผมมาอยู่ที่ท่าฉลอมทำปลาปลาปลาแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่แค่ว่ามีความต่างตรงที่ อันนี้เขาปิ้งสด
การย่างสดใหม่
ย่างสด
อืม
แต่ของเพื่อนผมเนี่ยมันทำเป็นเอ่อเป็นห่อเป็นแพ็คไว้เดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้ดูแล้วกันว่าที่นู่นเป็นยังไงอันนี้เขาเรียกว่า
ไส้
ไส้อั่วจ้า
ไส้อั่ว
อ่าเป็นไฮไลท์ของเขา
อ่าคือทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไส้อั่วต้องไปกินที่เหนือจริงๆไม่ใช่ที่จันทร์ก็มีให้แดกแม่งทุกที่
อ่า ใช่จ้ะอ่าที่แฟนชอบกินน้ำจิ้มอะไร
นี่ดู ก็คือนี้คือเผ็ดเผ็ดรสเปรี้ยว
อันนี้เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดมากแต่เอาตรงๆแล้วอ่ะคือจริงๆแล้วมันมันต้องผสมแต่ว่าเพื่อจะได้ให้คนอื่นไม่น่าเกลียดมากนะครับก็ต้อง
อะไรดีจ้า
รักษาด้วย วาบโตเนี่ย อืม
เออ
ร้อนไอ้เหี้ย
อร่อย เป็นไงคะเฮีย
คือพอมันจิ้มกับไอ้ตัวเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันจะมีออกหวานขึ้นมาอีกมันก็เลยกลมกล่อมรสชาติก็เลยใช้ได้เลยอร่อยมาก
อืม อร่อยกันไปเลยทีเดียวเชียวอ่าอยู่ปอยชิมอีกอันหนึ่งให้ดูที่ปอยชอบที่ปอยชอบ
อืม ไอ้กรอกอะไรนะหมูสามตัว
หมูสามตัว
นี่คือตัวที่หนึ่งนี่คือตัวที่สองนี่คือตัวที่สาม
แต่บออ่ะเป็นคนที่ชอบกินรสนี้
<laughs> อ่าตามมา อันนี้ของเขาก็จะเป็นเผ็ดน้อยสูตรโบราณอ่ะเผ็ดรสหวานคนหวาน
อ่า
ลองกินแบบนี้อ่ะหลังตลาดเลี้ยวมาเลี้ยวออกมา โอเค
ดู
กินให้ดู
อืม
อืม อร่อยมากก็คือมันจิ้มโบราณจริงเลยหวานเผ็ดน้อย
ถ้าถ้าเกิดว่าจะหาซื้อได้ก็ไปลองไปดูแล้วกันยี่ห้อหมูสามตัว
ๆหมูที่
ไม่รวมตัวที่กิน
<laughs> ก็มันจะมีกลิ่นนมด้วยมันเหมือนไส้กรอกหมูที่เป็นรสนมอ่ะอร่อยชอบมาก
อ่า ก็มาเมืองจันทร์
เราลองมาที่ตลาดเป็นตลาดน้ำพุที่ร้านเจ๊นกปิ้งย่าง
ตลาดน้ำพุ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนแล้วมาแวะหาร้านเจนกแต่คนก็จะสงสัยว่าไอ้น้องนัทเนี่ยคืออะไรก็คือปลาหวาน
นี่เลยจ้าน้องนัทปลาหวานจ้า
ที่บอกนี่
ปลาหวานย่างกรอบจ้า
ก็สามถุงร้อยห้าบาทคือหักเปอร์เซ็นต์เข้าทางคลิปเรา
ทางช่อง O-Ganic Channel
เดี๋ยวเราไป
ลุยต่อ แหลกต่อฮะ เรามาร้านนี้นะเป็นร้านหมูย่างเจงกิสถานก็เป็นร้านในตำนานของจังหวัดจันทบุรีร้านหนึ่งร้านเด็ดร้านดังก็เป็นร้าน grill ค่ะบาร์บีคิวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เรากำลังจะลงมือเจี๊ยะนะคะเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้แต่เราเขาจะมีสองแบบน้ำซุปอะน้ำซุปนี่คือปอเลือกแบบที่เขาต้มผักมาให้แล้วเพราะว่ากระทะมันเป็นกระทะหม้อดินมันสุกยากแล้วก็นี่ หมูหน้าตาหมูของเขาเอ้ยไก่
ไก่
หมูหมูเขาใส่งาความจริงไฮไลท์ที่เนี่ยต้องกินแมงกะพรุนนะแมงกะพรุนเป็นจานอะ
มีปลาหมึก แต่พอดีวันนี้วันนี้เราเลือกเซตใหญ่เซตนี้ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบแต่เราตัดปลาออกไปดีเราเราขี้เกียจปิ้งปลา
อ่า ใช่ เพราะมันติดกัน แล้วน้ำจิ้มเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแปลกๆก็ส่วนใหญ่เขาจะใส่งา เห็นไหม
จริงๆใส่งาทุกที่นะงาที่ผมสังเกตก็คือใส่งาทุกที่นะ
ที่จันใช่ไหม
อืม
อืม เราก็จะชิมน้ำจิ้มเขาให้ดูว่าเป็นยังไง นะ เหมือนเขาจะต้องหั่นหมดเลย ดูมือเขานะ อืม คือน้ำจิ้มเขาว่ารสชาติกลมกล่อมน้ำจิ้มเขาเหมือนมีใส่น้ำมันงา มันเลยมีกลิ่นหอมแบบสไตล์ออกจีนๆอ่ะ ต้องถ้าเกิดไฮไลท์ของเขาจะต้องมาดูว่าหมูเขารสชาติเป็นยังไง ซึ่งอันเนี้ยสุกแล้ว นะ ชิมให้ดู อืมหมูเขามีซอสกิมมิแบบว่ามีกลิ่นน้ำมันงาเหมือนกันแล้วก็มีกลิ่นงาด้วยใครที่มาที่จันทร์จะต้องมากินปิ้งย่างที่นี่ด้วยรู้สึกว่าร้านเขาจะติดในวงในนะยังไงร้านเนี้ยก็ถือว่าผ่านเปากับจอมโจรรูแปงขอไปตัวไปกินก่อนนะแล้วก็พบกันบ๊ายบายแค่แล้วตอนนี้นะเปาก็มาอยู่ที่ตลาดก็มาหาของหวานกิน
เขาเรียกตลาดอะไร
ห้างยิ่งใหญ่อยู่ในตลาดจันทบุรีนี่แหละนี่ก็อยู่ร้านเยิ้มเป็นร้านขนมปังปิ้ง
โอเค ฉายาเนี้ยไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆเพราะว่าพ่อค้าแม่งเยอะ <laughs> โอเค
พี่แปงสั่งเลยพี่แปงเอาอะไร
คือคือจริงๆผมต้องบอกงี้ก่อนขนมปังปิ้งเนี้ยมึงจะหาแดกหากินที่ไหนก็หาได้แต่มึงจะหากินที่พ่อค้าเยิ้มแบบเนี้ยมึงหากินไม่ได้
อ่า
โอเคป่ะ
เนย
อ๋อเยิ้มเลยเหรอ
นี่เยอะพอเนย
เยิ้มเนยครับ
สงสัยมาตั้งนานนึกว่าเยิ้มที่ตา
It's the motherfucking D O double G.
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่
หกปีครับ
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อะไรนะครับ
ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านตั้งอยู่ที่ไหน
อ๋อตลาดซุยครับ หน้ายิ่งใหญ่
อ่า
ไม่เยิ้มได้ไงอ่ะ ร้านที่ตั้งยังไม่รู้ว่าตั้งที่ไหน
อันนี้คือเป็นเมนูเขาเรียกว่าอะไรคะพี่
อันนี้ขนมปังปังปิ้ง ปังปิ้งย่างเนย
ปังปิ้งย่างเนย
อ่า อ่า
ก็ราคาตามนี้เลยชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาท
หกชิ้นห้าสิบสิบสองชิ้นร้อย
อ่า
แหลกได้ก็แหลกแหลกไม่ได้ก็ไม่ต้องแหลก
แหลกไม่ได้ก็แหลก
อ่า
เออ ไอ้ขนมปังเนี่ยก็ไอ้เศษขนมปังที่เขาไปให้ปลากินอ่ะเหลือมาแล้วก็ทำกินแค่นั้น
ใช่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 
ใช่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 
ใช่ เชื่อกู <laughs> ไม่เกินพรุ่งนี้
โดนด่า
ไอ้นี่หยอกนี่หยอกไอ้อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงไม่อร่อยไม่พามาหรอก
ไม่ต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าคือจริงพ่อค้าจำผมไม่ได้แต่ว่าวันนี้ที่ที่อยากจะมารีวิวร้านเขาอ่ะเขาไม่ได้ขอผมผมมามารีวิวเองเพราะว่า
อืม ผม พอติดใจพี่เขา
ติดใจขนมปังไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมต่างต่างกลับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงมาเอาเอาง่ายๆว่าผมผมถือว่าถ้าเมืองจันทร์มีหมูเรียงมึงต้องแดกขนมปังเพราะว่าแกเลี่ยนแหลกให้ยับที่เมืองจันทร์วันนี้ผมจะแหลกให้ยับ
อืม สั่งต่อ วันนี้เปามาตามหาข้าวโพดอบเนยที่จันทบุรีนะเจอแล้วก็คือนี่ร้านนี้เลย น่ากินมาก น่ากิน น่ากินตรงที่มันมีข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
เออก็แปลกดีนะ
เออมันหายากใช่มันหายาก
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เปาอยู่ที่ตลาดเซ็นทริก
โอเค
ก็จะเป็นตลาด
เอาแบบไหนครับ
เอาแบบข้าวโข้าวเหนียวอะค่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวคลุกใช่ไหมฮะ
คลุกค่ะ
ก็มีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดปกติโอเคก็อย่างที่บอกแหละว่าเรากินแหลก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนเราก็จะพาคุณไปกิน
ใช่ แต่วันนี้คือร้านนี้คือปอยากกินจริงๆ ก็เลยเดินตามหาตั้งแต่ในตลาด ตลาดสวนมะม่วงตลาดซุย ตลาดน้ำพุจนมาถึงตลาดนี้
อ่าก็เจอเจอเจอจนได้
ตลาดเซนทริกก็เจอ ใช่
ถ้าเอาตรงๆเลยก็เป็นครั้งแรกนะที่เราเราเจอข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ เป็นครั้งแรกเลย
เพราะว่าไอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยเอาตรงเลยว่าไม่มีนะในการที่จะเอามาทำเป็นเอ่อ
ข้าวโพดคลุกเนย
คลุกเนยก็หายากหายากแต่ว่าสมัยเด็กๆชอบชอบกินข้าวโพดข้าวเหนียวมากกว่าข้าวโพดธรรมดา
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันเหมือนข้าวเหนียวมันหนึบๆกว่าเรารู้สึกว่ามันอร่อยดี
อ่า เคี้ยวแล้วมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
ใช่ วันนี้ก็คือพวกเราก็คือก็กินแหลกเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เราจะทำให้เห็นเลยว่าเราจะกินแหลกที่จันทบุรียังไงแต่ถ้าเพื่อนๆชอบร้านไหนอะไรให้เราก็ไปรีวิวแบบจัดเต็มก็ว่าอีกทีหนึ่ง
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลย
ถูกต้องแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้
ใช่ ยังมีต่อ
และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปร้านไหนกันต่อไป